ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตามล่าหากระสูบที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงปิด เขื่อนนะครับ ก็จะมีชาวบ้านแถวนี้นะครับ มาทำการหาปลานะครับ นี่ครับ ตอนเช้าก็ลมจะนิ่งๆหน่อย อากาศดีเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวกันไหม ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ แหละ ตีอะไรตีปิ้นเหรอ ลองติดต่อนั่นน่ะ เห็นไหม บอกแล้ว ดึงงี้ดึงงี้ เพี้ยดึงให้ตึงอ่ะ ออกไหมเนาะเนี่ย มาถือให้พี่หน่อย แน่นเลยใช้ก็ดีไม่ได้ มันสวะเยอะ ลงไหมล่ะ ลงไปเอาไหม พี่ถือคันให้ ไม่ลึกหรอก เฮ้ย ไม่ออกด้วย แน่นปักเลย ลงไหม ลงไหมเสียดายเหยื่อไหม ไปลงไป ใกล้ๆนี่ไปจับสายให้พี่ถือให้ นะ ค่อยๆเดินไปไม่ลึกหรอก เร็วเลยอย่าไปดูให้ เดี๋ยวจมอย่าไปช่วย <laughs> เร็วเลย ใกล้ๆจะถึงแล้วน่ะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไล่สายไป ได้ยัง ค่อยๆไล่สายไป ถึงยัง โอเค ต้องไปสะพานสองอ่ะ ต้องไปสะพานสอง มาพี่ไปด้วยปะ ไปได้ถึงสุดแค่นั้น ไป จอดอยู่สะพานสองหน้ารถเลยเดี๋ยวเดินไปอย่าพี่พาเดินไป ไปคนเดียวอันตราย โอ้โหปนินตายเกลือนเลยวะ อย่าติดมากไม่ดีลงไปเอาอันตราย ถ้าเอาได้ก็เอา เนี่ยเดินเดี๋ยวเดินไปนู่นไอ้ตรงลกๆน่ะ นะตรงเวิ้งขวามึง ไปได้อะ เขามาหว่านแหกัน เข้าท่อไหมน่ะเคยไปไหมน่ะ เคยไปถึงนู่นไหม ไป <laughs> กลายเป็นรถดำน้ำไปค่อยๆไปอย่าให้เขาท่อจบอย่าให้เครื่องดับโอ้ยท่อสูงอยู่ ไปเจาะไอ้เวิ้งนั่นน่ะเดี๋ยวพี่พาไปตี เพราะว่าปลามันหนีคนมันตื่นหมดแล้ว โอเคมาพี่ถือให้มา เนี่ยปลามันจะตามลูกปลาเนี่ย ไอ้พวกปลาล่าเหยื่อ ต้องหาฝูงปลาให้เจอนั่น มีเหยื่อไหมนะ มีไหมมีกี่ตัว เล่นเลย มีเหยื่อมีเหยื่อตัวเดียวเหรอ เอา ดูเอา จะเล่นอะไร เล่นอะไรเล่นนี่ไหม ตีออกไหมน่ะ หรือจะเอาไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมก็มี ใบปิ้นใบปิ้น ใบปิ้นน่าจะลุ้นกว่านะอ่ะพี่ให้เลย
ไม่มีตะกั่ว
นี่ไงตะกั่ว เอากี่กั่ว เอาตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> อ่ะมีแค่นี้แหละ เอาไหน ตัวไหนมันใช้ไปเลย ลองดู ไหนไอ้นอนเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ให้ เอาไปเลยก็ได้พี่ให้ ไว้ใช้
ปากก็ดีนะ
ฮะ เฮ้ยฝากพี่ไม่คืนด้วย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น มันมีตัวเยอะอยู่ ต้องค่อยๆเคาะค่อยๆตีอ่ะ จะตีออกไหมนะ มันแค่ 3-4 กรัมเองนะ โอเคเอาปลาไปผูกกับพี่นะ ต้องผูกฝั่งนู้นอ่ะ มันมีเยอะ หลุมนี้แล้วกัน โดนแล้วครับ กระสูบตัวแรกครับ กระสูบลำตะคองนะครับมาถึงสักที <laughs> นะครับ
วัวหายแล้ว
ฮะ
วัวหาย
ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาให้ ก็ได้มาแล้วครับกระสูบตัวแรกลำตะคองครับนี่ครับมากับน้องน้องน้อง2 นิ้ว <laughs> โอเคครับ ไซส์ก็ประมาณ5 ขีด เดี๋ยวลองมาดูตัวที่2ครับ
อืม
ที่อันฮะ
มันพุ่งกัน
อ๋อ ที่อนุบาลปลาเลยเนี่ย เนี่ยร่องที่จะตีไม่มีเลยเดินกลับไหม ฮะ ถ้างั้นก็ต้องลุยอ่ะเดินลุยลงอ่ะ
มีทางลงอยู่
อ๋อเคยมาใช่ไหม
ข้างล่าง
ไกด์น้ำตก เคยได้ใหญ่สุดกี่ตัว นะเคยได้ใหญ่ไหม2 โลอะไรเงี้ย
ได้ตัวเดียว
เหรอแต่ตัวใหญ่ไหม ประมาณเนี้ยเนาะ
8 ขีด
เอากระดี่ใช่ไหม
หมานแล้ว
หมานสุดแล้วใช่ไหมกระดี่ น้ำมันขุ่นปลาไม่กัด ปลามันมองไม่เห็นเหยื่อ ทุกทีพี่เอาเรือลงไงไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็มีแต่ชะโด
ฝั่งนู้นน้ำมันใส
น่าใช่น้ำใส แต่ชะโดบานเลย
มันจะมีโขดหินด้วย
แต่เลาะพี่เอาเรือเลาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ตรงนี้ตรงน้ำขุ่นอ่ะ น้ำขุ่นอ่ะลงไหมลองไหม ลองไหมปะสัก 5-6 ไม้ ไป สะพานสองกันดีกว่า ครับหมายตรงนี้ก็จะเป็นหมายตี กระสูบนะครับ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าสะพานสองครับสุดสะพาน น้ำก็จะลดประมาณนี้ ครับแต่วันนี้น้ำออกจากขุ่นๆนะครับ ครับมากับน้อง เดี๋ยวลองไล่หาดูครับเผื่อจะได้อีกสักแต้มหนึ่ง ครับ นู่นนู่นนู่นไล่กัดลูกปลาอยู่น่ะ โอ้โหครับ <laughs> เสือต้อครับ เสือตอใช่ไหม <laughs> ว่าโดนอะไร กัดเหยื่อซิงกิ้งครับ เดี๋ยวปล่อยครับ ที่ถึงไหมล่ะ กระดีอะถึง เนี่ยไม่ผูกช็อก เวลาเราหวดสุดแรงมันก็จะขาด งั้นเวลาหวดสุดแรงไม่ได้เข้าใจไหม สายมันจะเปื่อย เพราะว่าสายช็อคเนี่ยมันจะเป็นลดแรงกระชากไง เวลาปลากัดเห็นไหม เหมือนเราเอาเชือกอะดึงเนี่ยเคยดึงไหมแล้วมันขาด เหมือนกัน เขาเรียกว่าแรงกระชาก เอาเหยื่อพี่ไปใช้ก่อน ก็ดีเดี๋ยวโป๊กเดี๋ยวโดนโป๊กนู่น <laughs> ไป ลองดู สู้ๆ นั่นแหละมันขึ้นตรงไหนตีตรงนั้น แต่พี่ยังไม่ได้ตัวนะ <laughs> ต่อเยอะ ครับวันนี้ก็จะมี พวกชาวบ้านนะครับในละแวกนี้เขามาหาปลากันนะ หว่านแหครับผม นะ อ๋อ เทศกาล ปิดอ่างครับก็จะชุลมุนวุ่นวายกันอย่างนี้ครับ เป็นไงตัวหนึ่ง อ่ะ
ยืนน้ำ
<laughs> ลากเลือดกันเลยทีเดียวฮะช่วงนี้ก็ลมมา เนี่ยมากันน้องครับติดรถเข้ามา โอเคครับ มันน่าจะน็อกน้ำใช่ไหม ตายเยอะเป็นสิบนั่นน่ะซากมัน เผื่อๆเป็นร้อยเลยมั้งเนี่ย โอ้แต่น้ำตรงนี้ดีนะเดี๋ยวนี้ใสปิ้ง แต่ลมมันแรง ได้ไหมได้ไหม
แล้วก็ได้ตรงนี้
ก็ใช้เรือใช่ไหมตีจิบ มาเอาปลาใส่ถุง ปลาแล้วเจอกันใหม่พี่ให้เหยื่อด้วยนี่ โอเค
ตัวเดียวทั้งวัน
<laughs> ไปทางบ้าน4 ชั่วโมง นั่นแหละให้ไว้ไปทอดกิน เอาไปทำอะไรกิน นะเฮ้ยไม่รู้ดิ เอาบ้างๆอ่ะทอดเลย โอเค ไปขอบใจมาก แล้วเจอกันใหม่ มาทุกวันไหมเนี่ย อ๋อโอเค ครับจบไปอีกหนึ่งทริปแล้วนะครับ ก็ใช้เวลามา 2-3 ชั่วโมง ครับ มิตรภาพดีๆของการตกปลาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วทริปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เอาโลนึงครับ อันนี้หอยอะไรครับ
หอยกาบหอยลายหอยตลับค่ะ
อ๋อ
หอย
หอยรวมหอยรวมมิตร
โลละ20 3 โล 50ค่ะอันนี้โลนึง
โอเคครับ ว้าตัวใหญ่
กะละมังประมาณจักโลอ่ะ กะละมัง
ไม่ได้ปลาก็ได้หอยนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
นะลุงเนาะไม่ได้ปลาก็ได้หอยนี่แหละ
ปลาขายไปแล้วงั้น